80 บาทว่ะ ขอใส่เม็ดกระถินด้วยนะคะเดือกระทอนผู้นั้นนะ แล้วกับคุณอาร์ตเดอร์นะครับคุณอาร์ตเป็นตำป้ากับบ้าน60 บาทเด้อคุณอาร์ตเดอร์ ตอนอยู่เลยค่ะ หอน <laughs> เมื่อยค่ะ <laughs> เมื่อยได้นี่ คือ ตรงเนี้ยพัดลมมัน อากาศไม่ถ่ายเทเข้าใจไหม เนี่ยเย็นห่วยห่วยอยู่ <laughs> เย็นเย็นตรงเนี้ยมันไม่ร้อนนะตรงนี้
ความเย็นเข้าไม่ถึงข้างในนะ
ฮะ
ความเย็นเข้าไม่ถึงในร้าน
ใช่มันปิดกั้นตรงนี้ไงความหมายถ้าเต็นท์ตรงนี้ด้วยมันไม่ลมโกก ตรงนี้มันจะโล่งๆหน่อยถึงได้บอกไงตรงเนี้ยมัน อึดอัดมาก อ่ะเรียบร้อยนะครับต่อคุณอาร์ตก็จะเป็นคุณใหม่คุณใหม่อยู่ไหมคะโอเครอนานไหมเกือบหนึ่งว้าย <laughs> ชอบอ๋อเหรอไม่เคยรอนานอย่างนี้ทำไมถึงรอเรา อ๋ออร่อยใช่ไหม
ให้กำลังใจ
<laughs> ไม่ได้ชอบนิสัยใช่ไหม <laughs> ชอบนิสัยด้วยไหม เจ็ดดึกใช่ตี 2ตี 3หนูเคยมาซื้อเราอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้4 ทุ่ม5 ทุ่ม <laughs> เมื่อคืนนี้ก็เครียดนะจะทำยังไงเนาะลูกค้าดึกๆจะได้กินแก๊ปฟู้ดก็ต้องปิดค่ะ
เขาต้องร้องเพลง
ใช่ใช่มันเหนื่อยจริงๆนะเหนื่อยเหนื่อย